กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมกับ Ragnarok Online อีกเช่นเคยครับผมตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแล้วครับแต่ว่าตอน live stream สดเนี่ยมีคนถามเยอะมากครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปรวบรวมกันละกันว่าผู้เล่นที่กลับมาเล่นเนี่ยครับในช่วง closed beta เนี่ยในช่วง patch ใหม่เนี่ยควรจะรู้อะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยกันแล้วกันนะครับ คำถามแรกที่พบบ่อยเลยนะครับ อันนี้ที่เล่นเนี่ยเซิร์ฟเถื่อนหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่เถื่อนนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ Asia Soft เขาเป็นคนเปิดให้บริการใช่ไหมครับ แล้วก็ถัดมาก็คือกลายเป็น Electronic Extreme และตอนนี้ก็คือจะเป็นของ GNJOY นะครับ ก็พูดง่ายๆคือเป็น Gravity นั่นแหละครับเขามาเปิดให้บริการเอง จบนะครับ เป็นของแท้นะครับ แล้ว patch เนี่ยมันก็จะเป็น patch 14.2 ขึ้นมา คือมันจะไม่ได้เล่นเหมือนสมัย 10 กว่าปีที่แล้ว เพราะนั้นทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยที่คิดถึงกลับมาเล่นเนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือคำถามแรกนะคำถามต่อมาคือทำไมสมัครแล้วมันเล่นไม่ได้ คือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดไปอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังกันแล้วกันนะครับ สมมติท่านผู้ชมเนี่ยโหลดเกมแล้วสมัคร ID แล้วจะเข้าไปเล่นแล้วนะครับ สมัครให้เรียบร้อยก่อนเนาะ สมัครอันนี้ก็แล้วแต่ข้อมูลใครข้อมูลมันนะครับ สมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อท่านผู้ชมสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการสร้าง ID เกมก่อน คือลองนึกถึงสภาพอันเนี้ยที่เราสมัครไปเนี่ยเป็นเหมือนบัญชีกลางของค่าย GNJOY หรือค่าย Gravity เนี่ยแหละ แต่ว่าในอนาคตมันอาจจะมีเกมใหม่มากกว่านี้ไง ไม่ได้มีแค่ Ragnarok Online เกมเดียว เข้าใจใช่ไหมครับ มันก็เลยเหมือนกับเป็น Account กลาง แล้วเราก็ต้องมาสร้าง ID ของเกม Ragnarok Online ก่อน นั่นแหละครับ ก็กดสร้าง ID ใหม่ได้เลยครับ ก็จะให้ใส่ ID ใส่ Password แล้วก็ Second Password นะครับ ที่เป็นตัวเลข 4 ตัว ทีนี้ข้อควรระวังอย่างหนึงคือว่าไอ้ Second Password เนี่ยแหละครับจะมีปัญหา เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราล็อกอินในเกมอ่ะมันห้ามใส่เลขเรียงเว้ย แต่เวลาเราสมัครอ่ะ อย่างตอนผมสมัครอันนี้บอกเลยก็แล้วกัน ผมสมัคร 7890 อันนี้หมายถึง second password นะ password ที่2อ่ะ 7890 ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะปัญหาคือพอเราไปกรอกในเกมเว้ย มันไม่ให้ใส่เลขเรียง คือ 7890 เป็นเลขเรียง มันเลยใส่ในเกมไม่ได้ ผมก็เลยต้องเข้ามาล็อกอินในเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำการเปลี่ยน second password อ่ะ ให้กลายเป็นเลขไม่ซ้ำและไม่เรียง เช่น 1982 1983 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวอย่างนะ ตัวอย่าง อันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันเรื่องการสมัคร ID นะครับ เพราะนั้นก็สมัคร ID ให้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะได้เข้าไปในเกมได้นั่นเองครับ ทีนี้เมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แน่นอนครับการสร้างตัวก็จะมีการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ สร้างได้ตั้งหลายตัวเห็นไหมครับ หน้าตาแบบนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ครับนั่นแหละก็คือดูดีขึ้นครับ และท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าชายหญิงเราเลือกได้แล้วใน ID เดียวกันนะครับ ก่อนหน้านี้เราไม่สามารถเลือกได้ถูกไหมครับ ชายหญิง ก็คือมันจะอยู่ที่ว่าเราเลือกเพศอะไรใน ID ไปเลย แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แล้วแต่เลยครับ ทรงผมอะไรยังเหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง สีผมก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็สร้างตัวกันให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเราสร้างตัวแล้วนะครับ quest มันจะไม่เหมือน Training Ground สมัยก่อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมสอนทำ quest ให้เร็วๆกันแล้วกันนะครับ ก็เดินออกมานะครับ คุยกับคนนี้ครับ คุยจนกว่ามันจะตื่นครับผม กด enter รัวๆได้เลยครับ มันจะมีการสอนเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับ เดี๋ยวไหนที่สำคัญผมจะพูดแทรกกันแล้วกันครับ เสร็จแล้วคุยกับกาลาสีเนาะ นี่เป็นกัปตันครับผมไม่ใช่กาลาสีกัปตันครับเนี่ยได้เลเวลแล้วนะครับเขาจะสอนเรื่องของการใช้แบบไอเทมอะไรเงี้ยให้กด Alternate E เพื่อทำการเปิดกระเป๋าหรือว่าเราดูด้านซ้ายบนก็ได้เขาเปลี่ยน UI ใหม่แล้วก็คือซ้ายบนเนี่ยเราก็สามารถที่เอาเมาส์ไปชี้แล้วดูได้ว่าอะไรมันคืออะไรบ้างนะครับเสร็จแล้วก็จะมี quest ของคนนี้ด้วยก็รับไว้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับไปตีโพลิง2ตัวครับผม ไม่ต้องเก็บของนะแล้วก็ไม่ต้องเก็บเวลด้วยเพราะว่าคือตีไปก็ไม่ได้อะไรครับมันไม่ได้ EXP เห็นไหมครับพอเราตีครบ2ตัวเราจะได้ไม้มานะครับก็เอาไม้มาส่งที่คนนี้ เสร็จแล้วนะครับก็จบแล้ว quest ตรงนี้มีแค่นี้นะครับแต่ถ้าเพื่อเกิดกันพลาดอะไรลองกลับมาคุยกาลาสีเนี่ยหรือว่ากัปตันเขาจะบอกว่าให้ไปบริเวณด้านซ้ายล่างได้แล้วนะครับก็ไปได้เลยครับอันนี้ แล้วกด Enter ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็จะถูกวางมาที่สูตรนะครับก็คุยกับไอตัวกัปตันใหม่นะครับ นี่เขาจะบอกว่าให้เราไปทำการเรียนรู้การใช้ Navigator ครับซึ่งเกมนี้มันจะมีต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้ดีกว่านะมันจะมีระบบ Navigator ขึ้นมาแล้วครับเราสามารถพิมพ์ชื่อ Monster หรือชื่อ NPC ได้เลยแล้วมันก็จะมีบอกครับว่าไอ้ Monster ตัวเนี้ยหรือ NPC ตัวที่เรากำลังตามหาเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกสบายครับผมนั่นแหละก็รับ quest ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเขาก็บอกให้ไปหามิสเตอร์ฮันครับแต่ผมรู้อยู่แล้วไงอยู่ไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุยกับคนนี้ไปด้วยครับ จำไอ้นักดาบที่นอนตายได้ใช่ไหมล่ะคือไอ้นี่แหละ <laughs> ก็คุยกับมันให้เรียบร้อยนะครับ แต่แล้วก็มาคุยกับคนนี้ นี่คุยกับคนนี้นะครับ มี2คนเลยนะเอาคุยคนขวาก่อนแล้วกัน level up เลยครับผมเขาบอกจะให้เรากิน apple juice นะครับก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับกด Alternate E แล้วก็กินเข้าไปเลยครับ double click แค่นี้แหละแล้วก็กดส่ง quest ครับ level up อีกแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็คุยกับคนข้างๆครับผม เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนครับในแผนที่ครับมันจะมีบอกเห็นไหมครับที่เป็นรูปกากบาทบอกว่าให้เราเดินไปไหนนะครับ อันนี้ก็3ที่ไม่มีอะไรครับเดินมาให้คุยกับป้ายครับผมนี่ไงเห็นไหม มันจะมี3จุดครับผมกด enter รัวๆได้เลยครับ จำไอ้โนวิดที่ผมยาวๆได้ใช่ไหมครับที่คุยไปก่อนอันนี้นั่นแหละอันนี้เราก็เดินตรงป้ายให้ครบเลยนะครับ3จุด เมื่อคุยครบ3ที่แล้วนะครับก็กลับไปส่ง quest ที่คนเดิมครับผมแค่นี้แหละก็จะเสร็จสิ้นอีก1 quest แล้วนะครับ โอเคครับก็คุยให้เรียบร้อยนะครับแค่นี้แหละเสร็จแล้วนะครับ quest ของคนนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราจะเห็นว่าเมื่อกี้เราเดินฉลับ NPC คนหนึ่งขึ้นมานะครับคนนี้ก็มี quest เหมือนกันครับเป็นเกี่ยวกับการซื้อการขายของครับผมอันนี้ต้องดูดีๆครับมันจะไม่ได้กด enter รัวๆได้แล้วนะครับอันเนี้ยต้องตอบข้อ2ก่อนนะครับไหนข้าขอฟังที่เจ้าบอกหน่อยสิเสร็จแล้วให้คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีบททดสอบขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับแล้วเขาจะบอกว่าให้เราไปซื้อ Red Potion มาคราวนี้ตอบข้อ2อีกแล้วนะครับข้าจะไปซื้อมาให้เอง ไปเลย นี่ Red Potion ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้ปัญหาคือเงินเราจะไม่มีใช่ไหมครับก็ใช้วิธีนี้แล้วกันให้เปิด status ขึ้นมานะครับก็คือ Alternate Q เนาะหรือว่านี่ก็ได้ครับเมนูแรกครับเสร็จแล้วเราก็ถอดมีด <laughs> ถอดเสื้อไปเลยครับขายไปเลย ขายให้มันไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้ของที่ดีกว่ามาครับแล้วก็ คุยแล้วก็ขายนะครับ แค่นี้เองก็จะมีเงินแล้วนะครับแล้วก็ซื้อ potion ต่อได้เลยนะครับอันนี้ buy กับ sell นะbuy คือซื้อ sell คือขายนะครับซื้อแค่ขวดเดียว ล่างมาได้เลยจบนะครับ เสร็จแล้วก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองครับเวลก็จะเด้งด้วยอะไรด้วยนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าลองทำขายสินค้าดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เราก็บอกเลยว่าข้าจะรีบไปรีบมาครับตอบข้อ2อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะให้ไอ้ poor can เนี่ยมาขายเราก็กลับไปขายที่ NPC ตลกดีเนาะจริงๆมันน่าจะให้ poor can เราอ่ะมาขายของก่อน แล้วเราค่อยเอาเงินที่เราได้ไปซื้อของอันนี้มันน่าจะทำสลับกัน <laughs> โอเคกลับมาคุยกันก็ได้รับ EXP อีกแล้วใช่ไหมครับจบแล้วนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการซื้อการขายของครับตอนนี้เลเวลเราเลเวล5แล้วก็ job 6แล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ให้เดินขึ้นไปด้านบนต่อเลยครับ มันก็จะมีอีก 3-4 quest ครับให้ทำด้านบน โอเค มาแล้วนะครับก็จะมีคนนี้ครับคุยกับคนนี้ก่อนนะใกล้ๆ Red Plant นะครับ เขาก็จะไปหา NPC คนหนึ่งนะครับแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปครับเราคุยกับคนนี้ก่อน คนเนี้ยเขาจะสอนท่า Trick Death หรือว่าท่าแกล้งตายของโนวิดนั่นเองครับก็ตอบข้อแรกไปก่อนนะครับตอบข้อแรกไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจออันนี้ครับ ข้าอยากเรียนแค่นี้แหละ แล้วเขาจะบอกว่าให้เรากั้นหายใจ20วิพูดง่ายๆคืออีก20วินาทีค่อยมาคุยกับเขาใหม่ ซึ่งไม่ต้องรอก็ได้นะเราไปเดิน quest ต่อได้เลยครับเพราะเดี๋ยวเราต้องออกมาอยู่ดีตามลูกศรไปเห็นไหมครับแต่ว่าก่อนจะไปตามลูกศรนั้นคุยกับคนนี้ครับ เราจะทำการลงทะเบียนครับพูดง่ายๆคือเหมือนกับเราเป็นโนวิดอะเรามาลงทะเบียนแต่แล้วเขาก็จะให้ของมาเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกอะขายไปเถอะของอะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็แจกของมาเองเห็นไหมครับ นี่ไงเรียบร้อยครับแล้วก็ได้หมวกอันนี้ด้วยหมวกอนุบาลของญี่ปุ่นนะอันนี้น่าจะเป็นของเกาหลีซะมากกว่า เสร็จแล้วก็เดินมาด้านซ้ายครับผม เสร็จแล้วก็จะมี NPC ที่ต้องคุยก็คือคนนี้นะครับคุยเลยจะมี2 quest ครับกดข้อ2ก่อนนะครับปฐมพยาบาลฉุกเฉินอันนี้เขาจะสอนท่า First Aid ครับผม ท่า First Aid อะจำได้ใช่ไหมที่กดแล้วก็จะเติมเลือดครับผม เสร็จแล้วก็คุยข้อ3นะครับจะเป็นการผสมสมุนไพรครับผมอันนี้เดี๋ยวเราต้องกลับไปคุยกับ NPC ด้านนอกอีกรอบหนึ่ง แต่ก่อนไปครับผมเราคุย กดบันทึกตำแหน่งก่อนครับเป็นอีก quest หนึ่งพูดง่ายๆคือคุยทุกอันอ่ะคนเนี้ย แล้วเราก็จะได้รับของแล้วก็ได้รับ EXP มาด้วยเห็นไหมครับตอนนี้ job 8แล้วเนี่ย <laughs> จะเปลี่ยนอาชีพได้แล้ว คราวนี้ก็ออกมาด้านนอกครับเพราะว่าเราต้องมาคุยกับ NPC คนนี้นะครับคนนี้แหละ ก็คือที่เมื่อกี้เขาให้เรามาคุยนะครับ NPC จากด้านใน เรียบร้อยครับ level up ครับ job 9แล้วครับผมแต่ก่อนจะกลับไปคุยกับ NPC ด้านในคุยกับคนนี้อีกครั้งหนึ่งครับมันครบ20วิแล้วไงเราก็จะได้ท่า Trick Day แล้วนะครับลองเช็คดูก็ได้ครับที่ skill ครับผม Alternate S นะครับหรือกดตัว S ก็ได้ เห็นไหมครับมีทั้ง First Aid ทั้ง Trick Day เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับเข้าไปด้านในต่อเนาะ เอาล่ะก็มาคุยกับอาจารย์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือการผสมสมุนไพรเนาะคือเป็น quest ที่เรารับมาเมื่อกี้ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้ได้อีกนะครับก็คือ จำ quest สมุนไพรได้ใช่ไหมครับจำได้นะเราออกไปทำได้อีกนะครับทำ2รอบได้3รอบก็ลองดูกันแล้วกันผมทำ2รอบพอนะฮะทำเหมือนเดิมเลยคุยเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เป็นการรวบรวม red herb ครับเอาไปให้อาจารย์ครับตอนนี้ job 10เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเปลี่ยนอาชีพได้แล้วครับ แต่ว่ามันมี quest อย่างอื่นอีกที่อยู่ในนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปทำด้วยกันละกันเผื่อแบบใครทำแล้ว job ยังไม่10อะไรเงี้ยจะได้แบบช่วย guideline ได้ในเบื้องต้นอะไรอย่างงี้นะครับคือตอนนี้ผมไปเปลี่ยนอาชีพได้แล้วไง ทีนี้นะครับก็ไปไหนต่อเดินมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีอีก 2-3 quest อยู่ด้านบนนี้ครับเพื่อที่จะทำให้เราได้ job เพิ่มด้วยได้ EXP ได้ level ด้วยคือขึ้นมาฝั่งซ้ายนี้ครับ เสร็จแล้วจะมี NPC 3 คนครับผมก็เอาคนนี้แล้วกันคนนี้ง่ายดีอันนี้สอนเกี่ยวกับธาตุครับคุยเลยครับแล้วก็ ทดลองระบบธาตุครับ เขาบอกว่าให้เราไปตีไข่หินธาตุไฟคืออยู่นี่ครับไข่ธาตุไฟไข่ธาตุไฟไข่หินมาจากไหนวะ ตีเสร็จแล้วครับเขาจะบอกว่าเราเนี่ยโจมตี damage เข้าเท่าไหร่แต่จริงๆเราพิมพ์ไปมั่วๆก็ได้นะพิมพ์ไปมั่วๆก็ได้นะครับ แล้วก็กลับมาคุยกับเขาอีกครั้งกดทดลองระบบธาตุอีกหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็ถามว่าเราไปตีไข่มายังแล้วก็บอกว่าไปมาแล้วเสร็จแล้วก็ถามว่า damage เท่าไหร่เมื่อกี้3334ใช่ไหมครับผมใส่เลข10ก็ได้อย่างที่บอกเราใส่เลขอะไรก็ได้โกหกไป <laughs> โกหกไปเพราะว่าตอนเซิร์ฟเปิดคนมันมาลุมจิ้มเยอะมากครับเราจะมองไม่เห็นหรอก เรียบร้อยครับก็คราวนี้เขาจะเสกไอตัวอาวุธของเราให้กลายเป็นธาตุน้ำเราก็จะตีมันแรงขึ้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง quest นะครับนั่นคือเป็นเรื่องของการทดลองระบบธาตุแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วก็จะมีอีก quest หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับเป็น quest เกี่ยวกับการจับสัตว์ครับผมถ้าอยากได้สัตว์เลี้ยงตั้งแต่แรกที่เป็นโพลิงตัวเล็กๆอ่ะก็คือต้องทำ quest กับคนนี้ด้วยนะ กดข้อแรกรัวๆได้เลยครับ เสร็จแล้วคุยกับแกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะ warp เราไปที่ training ground เก่านั่นเองครับเพื่อที่จะทำการไปจับโพลิงครับเสร็จแล้วก็มาคุยกับแกเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วคุยกับโพลิงต่อด้านขวานะครับ แล้วเขาก็จะให้ที่จับ Poring มา อันนี้ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าหลายคนไม่ได้อ่านไงเจอ Poring ตัวเล็กปั๊บหวดเลยอันนี้ต้องระวังเสร็จแล้วก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะให้ที่จับ Poring มานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำว่าเปิดแล้วก็ไปใส่ shortcut เลยครับ F1 ก็แล้วกันลากไปใส่ได้เลยนะครับทีนี้เราก็ต้องเดินหา Poring ตัวเล็กครับและเราก็ต้องกดใช้ Apple นะครับตอนนี้ผมไว้ใน F1 เลยใช่ไหมครับผมก็ต้องกด F1 แล้วก็ต้องรีบคลิกที่ Poring ก่อนที่มันจะหายไปนะครับไม่งั้นเนี่ยเห็นไหมครับมันมีบางคนเข้าใจผิดคิดว่าให้ฆ่า Poring ไม่ใช่นะฮะ นี่ไงเจอละเจอละลองจับดูนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วกดตรงกลางอ่ะ fail fail ไม่เป็นไรจับใหม่ครับตราบใดที่มันยังไม่หายไปนะอันนี้หายไปแล้วเพราะว่าคนนี้เขาจับได้แล้วไง แล้วก็ต้องเดินหา Poring ตัวเล็กที่นี่ครับแล้วก็ทำการจับให้ได้ครับเรียบร้อยครับได้ละ ถ้าเกิดที่จับหมดอันนี้ซวยครับไม่รู้ทำไงเหมือนกัน <laughs> โอเคอ่ะเมื่อเราจับได้เรียบร้อยแล้วครับกลับมาคุยกับ Poring นะครับ คุยกับเขาอีกทีนะฮะโอเค อันนี้มันมี ghosting ด้วยนะแต่ว่าไม่มีอะไรครับทำอะไรไม่ได้นะครับพอเราคุยกับ Poring อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาคุยกับคนนี้ครับ เขาก็จะสอนเรื่องของการ taming ครับคือการฟักไข่นั่นแหละ ก็คือเราก็สามารถสอบถามข้อมูลเขาได้นะว่าเราจะฟักไข่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เสร็จแล้วเรากดคุยกับ Poring อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะ ให้ ตัวที่ฟักไข่มาโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเองก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องคุยไปคุยมาแบบเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ได้ที่ฟักไข่นะครับคุยไปคุยมาเรื่อยๆนะครับทีนี้พูดถึงการฟักไข่ ระบบสัตว์เลี้ยงก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือเราต้องกดที่เครื่องฟักไข่นะครับ แล้วเราก็เลือกไข่ที่เรามีใช่ไหม มันก็จะออกมาเห็นไหมครับ ถ้าเกิดจะให้อาหารก็คือคลิกขวาได้ครับก็ดูสถานะได้เห็นไหมครับแล้วก็คลิกขวาให้อาหารได้ไอเกจที่เป็นหลอดคือความหิว มันเหลือน้อยแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดอยากจะให้ค่าความสนิทของมันอ่ะขึ้นไวๆคือต้องให้มันขึ้นว่าหิวเล็กน้อยแล้วค่อยให้อาหารซึ่งอย่าง Poring ตัวเล็กเนี่ยก็คือเราจะให้เป็น apple juice นะครับหรือว่าน้ำแอปเปิลนั่นเองซึ่งสัตว์เลี้ยงเกมนี้ก็มีเยอะเนาะก็มีหลายตัวครับอันนี้ก็คร่าวๆเฉยๆกันละกันแต่ผมจะเก็บนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่เก็บเนี่ยบางทีเราตายเราลืมเราให้อาหารอะไรเงี้ยบางทีมันหนีเลยนะอันนี้ต้องระวังนะครับก็กดกลับไปสู่สถานะไข่ โอเคเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็จบแล้วนะครับตรงนี้น่าจะ job 10กันหมดแล้วล่ะแต่ถ้า job ยังไม่10เนี่ยมันยังมีอีก2 quest นะก็คือ quest หนึ่งอยู่ตรงนี้ คุยกับแกครับแกก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปตี monster ในกรณีที่ job ไม่10นะแต่ผม job 10แล้วเขาก็เลยบอกว่าไปเปลี่ยนอาชีพได้แล้วไม่ต้องมาฝึกแล้วนะครับอันนี้จำไว้แล้วกันใคร job ยังไม่10คุยกับคนนี้ต่อเขาจะให้เราไปฆ่า monster ครับเช่นฆ่า Poring ฆ่าอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มาส่ง quest กับเขาได้นะครับก็น่าจะ10แล้วมั้งถ้ายังมันก็จะมีอีก <laughs> มันมี quest เกี่ยวกับสถานะแล้วก็ทำอาหารด้วยนะครับเอาไม่ใช่ตรงนี้ขอโทษน่าจะด้านล่างนะ มันมีหลายห้องไงทีเนี้ย อันนี้ด้านล่างขวาครับ มันก็จะมีเหมือนกันให้เราฝึกทำอาหาร แล้วก็ให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับสถานะผิดปกติครับเนี่ยคุยกับคนเนี้ยวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องอาการผิดปกติ เนี่ยแหละก็น่าจะ job 10นะถ้าใคร job ไม่10ก็บอกหน่อยกันละกันนะครับอันนี้ตอบแปลกแต่รับไว้ดีกว่าอันนี้นะ แล้วพอเรากินปุ๊บก็จะมีสถานะผิดปกติใช่ไหมครับ เนี่ยแหละก็คือจะเป็นการสอนของเขาครับเขาจะสอนเรื่องการผิดปกติ การติดพงติดพิษอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นยังไงบ้างการติด stun จะเป็นไงการหลับการอะไรเงี้ยก็คือคุยกับแก 2-3 ครั้งครับ นี่แหละก็คือจะเป็นอีกหนึ่ง quest ครับผมคุยยาวเหมือนกันครับเพราะเขาจะบอกไงว่ามีสถานะอะไรบ้างแล้วแก้ได้ด้วยวิธีอะไรบ้างนะครับพอเราได้แอปเปิล10 ลูกนี่คือจบแล้วนะแล้วก็จะมี quest ทำอาหารอีกเห็นไหมครับคืออย่างที่บอกอะว่าใคร job ไม่10อะลองวนๆๆๆดูแถวนี้นะครับแต่ผมว่าน่าจะ job 10นะ เสร็จแล้วจำนักดาบได้ไหมครับ จำนักดาบได้ไหมเรากลับไปส่ง quest นี่นักดาบได้นะถ้าเกิดคิดว่าเราจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกสักพักใหญ่อะเราเดินออกมาไปส่ง quest กับนักดาบได้นะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสก็คือเราไปเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับทีนี้การเปลี่ยนอาชีพเนี่ยต้องบอกว่ายังไงดีคือถ้าเกิดเป็น patch Renewal จริงๆอ่ะเราสามารถเปลี่ยนอาชีพที่เมื่อกี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอแวะมาคุยตรงนี้ก่อน เรียบร้อยครับผมเห็นไหมได้รับเวลด้วยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับให้กลับเข้าไปที่เมื่อกี้นะครับตอนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเลเวล9 job 10แล้วนะครับคือ job มันจะตันไวกว่าเลเวลจะไม่เหมือนคลาสสิกใช่ไหมครับถ้าคลาสสิกเนี่ย เลเวลเราประมาณ11 12อ่ะ job เราถึงจะ10ใช่ไหมครับอันนี้คือเรา job 10แต่เวล7อ่ะ <laughs> เสร็จแล้วเราไปเปลี่ยนอาชีพกันครับขึ้นมาที่ชั้น2ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรครับ ก็มันจะมีป้ายบอกอยู่เห็นไหมครับอันนี้เป็น swordsman อันนี้เป็น lounge เฉยๆไม่มีอะไรครับนี่ swordsman นะ อันนี้เทควันโดอันนี้ gunslinger อันนี้ archer อันนี้ mage นะครับแล้วก็อันนี้ thief แล้วก็นินจา อันนี้เป็น merchant นะครับคือพ่อค้าและนี่ก็อาโคเห็นไหมครับก็คือเราเปลี่ยนได้เลยครับอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นพ่อค้าแล้วกันเนื่องจากเป็นตัวที่2ครับ ก็เข้ามาคุยในนี้จะมี NPC นะครับ ก็ลองคุยดูนะฮะคุยเลย สนใจที่จะเปลี่ยนอาชีพเลยไหมก็อ่านเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าบทสนทนาเนี่ย บางตัวมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยลองคุยดูนี่ผมก็กดสนใจครับต้องการที่จะเปลี่ยนอาชีพครับผมข้าพร้อมแล้ว เสร็จแล้วเขาก็จะ warp เราไปยังสถานที่เปลี่ยนอาชีพเลยนะครับว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนที่ไหนเนาะ อันนี้คือยามปกตินะครับซึ่งถ้าเกิดใครเล่นช่วง closed beta เนี่ยมันจะมี NPC เปลี่ยนอาชีพเลยโดยที่เราไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ก็ได้นะเมื่อเรา job 10แล้วเราไปคุย NPC เปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูกันละกันแต่ถ้าเกิด Open มันจะไม่มีไงผมเลยอาจจะไม่ได้พูดถึงตั้งแต่แรก Open นี่เราจะต้องเปลี่ยนตามกระบวนการนี้นะครับ สำหรับการเปลี่ยนพ่อค้าต้องเข้ามาที่นี่เนาะถ้าเกิดเปลี่ยนอาชีพอื่นอันนี้คือแนะนำว่าถ้าไม่มีความรู้เลยเปิด Google เอาก็ได้นะครับมันมีคือเกมมันเก่าแล้วข้อมูลมันมีเยอะแล้วนะฮะ ก่อนเปลี่ยนอาชีพครับเปิด Alternate S ขึ้นมาหรือว่ารายการ skill นะครับก็อัพ skill ให้ครบก่อนเนาะไม่งั้นมันจะเปลี่ยนอาชีพไม่ได้นะครับ โอเคอ่ะก็คุยได้เลยครับข้าต้องการเป็น Merchant เรียบร้อยครับผมไม่ต้องไปส่งของอะไรเหมือนคลาสสิกแล้วนะครับก็เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วครับจบอันนี้คือจะเป็นเรื่องการเดิน quest Training Ground ในช่วงแรกนะครับและระหว่างเนี้ยครับถ้าเกิดเรายังไม่เลเวล12เราจะไปทำ quest เอเดนไม่ได้หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า quest เอเดน quest เอเดนคือเป็น quest ที่เอาไว้แบบ 1 คือเก็บเวล 2 คือได้ของ ซึ่งของใช้ได้ยัน 99 เลยนะครับ ทีนี้คำถามคือแล้วผมจะทำไงให้เลเวล 12 นะครับ ผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าการเก็บเลเวลในเวอร์ชันนี้นะครับ มันจะเก็บเลเวลตามแผนที่ครับ คือดูเลเวลของ monster เป็นหลัก ถ้า monster มันเลเวลสูงกว่าเราแบบมาก ๆ หรือว่าต่ำกว่าเรามากๆเนี่ย EXP ที่เราได้เนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับ มันจะไม่คุ้ม ยกตัวอย่างตัวนี้ก็แล้วกันโพลิงหินนะครับโพลิงหินเนี่ยเลเวล 95 นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูก็แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้ผมใช้เว็บ Rate My Server นะครับ ก็คือจะเป็นเว็บที่ค่อนข้างมีคนอ้างอิงเยอะก็แล้วกัน ผมก็เป็นคนที่อ้างอิงจากเว็บนี้เยอะนะครับ อย่างตัวมันเองเลเวล 95 ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดผม 95 เนี่ย ก็ยังได้ EXP 100%อยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมเลเวลต่ำกว่ามัน 15 เลเวล ดูดีๆนะ ผมเลเวลต่ำกว่ามัน 15 เลเวลนะครับ คือเลเวล 80 นะครับ ผมได้ EXP จากมันเนี่ย 115%นะ แต่ถ้าเกิดผมเลเวลต่ำกว่ามัน อีกนิดนึงจะเห็นว่าเนี่ยกลายเป็น 40%แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถตี monster ที่ห่างกับเราเนี่ยได้ 15 เลเวล ฟังดีๆนะครับ ได้ห่างกับเรา 15 เลเวลที่มันสูงกว่าเราอ่ะ เพราะนั้น 80 อ่ะผมไปตีโพลิงหินได้ อ่ะ 80 ก็ตีได้ละ ได้ EXP 115%แต่ EXP ที่เราจะได้คุ้มที่สุดก็คือตอนที่มันห่างกับเรา 10 เลเวลนะครับ เราจะได้ EXP เนี่ย 140%เลย พูดง่ายๆคือเรามองคนหรือว่ามอง monster ที่มันเลเวลสูงกว่าเรา 10 เลเวลไว้ก็จะดี แต่ถ้าเกิดขี้เกียจย้าย map บ่อยก็คือดู 15 เลเวลก็ได้ ห่างกัน 15 เลเวลได้ แต่ที่ดีที่สุดคือ 10 เลเวลนะครับที่ monster เลเวลสูงกว่าเรานะ นั่นคือดีที่สุด ทีนี้ท่านผู้ชมก็เก็บไปได้เรื่อยๆครับ พอเลเวลเท่ากัน ก็จะได้100%ใช่ไหมครับเนี่ยใกล้ๆต้องใช้คำว่าใกล้ๆกันแล้วกันครับไล่เลี่ยกันเนี่ยก็จะได้100%ใช่ไหมครับ พอเราเลเวลสูงกว่ามันเกิน5เลเวลปั๊บ เกิน5เลเวลก็คือผมเลเวล101 monster เลเวล95ใช่ไหมครับมันก็จะถูกหัก EXP แล้วแต่มันยังถูกหักน้อยอยู่ ก็ยังพอเวลได้อยู่นะ ถ้าเกิดเรายิงมันทีเดียวตายอ่ะยังโอเคอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเราเลเวลสูงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักประมาณหนึ่งครับเนี่ยเห็นไหมเริ่มเยอะแล้วผมเลเวลสูงกว่ามันเกิน 20เลเวลใช่ไหมครับจาก 85%เนี่ยมันถูกดีดไป 60%เลยนี่คือเกิน 20เลเวลเพราะนั้นมันไม่ควรละไม่ควรที่จะอยู่ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นผมขอสรุปเลยว่าอย่าตี monster ที่เลเวลสูงหรือต่ำกว่าเราเกิน 15เลเวลก็แล้วกันครับจะปลอดภัยโอเคแต่ถ้าเกิดคุ้มที่สุดยังใช้คำเดิมครับคือ 10เลเวลครับนั่นคือคุ้มที่สุดครับ และที่นี้เราจะรู้ได้ไงว่า monster ตัวไหนมันอยู่ที่ไหนบ้าง ถ้าเกิดเราไม่ไปเปิดในเว็บเนี่ยเราเปิดดูในเกมได้ครับก็คือให้เปิด World Map ครับกด Ctrl แล้วก็ตัวเปลี่ยนภาษาครับหรือว่าจะเอาเมาส์มาคลิกที่บริเวณแผนที่ด้านซ้ายบนก็ได้ เสร็จแล้วให้กดตัว Tab ครับหรือด้านขวาบนก็ได้ครับมันจะมีที่ติ๊กอยู่อะ เสร็จแล้วมันจะปรากฏมาเลยครับว่ามี monster ตัวอะไรเลเวลเท่าไหร่อยู่ที่ไหนบ้าง อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ไหนผมอยู่อัลเบอร์ตาใช่ไหมครับเป็นเมืองพ่อค้า และทีนี้ความดีอีกอย่างหนึ่งของเวอร์ชันนี้นะถ้าเกิดเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงเมืองอ่ะมันจะมีบอกเว้ยว่าเราสามารถ warp คาฟ้าไปได้จากที่ไหนบ้าง และไปถึงตรงไหนบ้าง อย่างเช่นอย่างเงี้ยอัลเบอร์ตา warp จากคาฟ้านะครับไปที่ไหนได้บ้างพอนเทล่าไปไหนได้บ้างเห็นไหมครับ แล้วตรงไหนที่ต้องใช้เรือบินเห็นไหมก็จะมีบอกเป็นรูปเรือบินเลยเห็นไหมครับคือทำค่อนข้างดีอ่ะมีบอกว่าเราต้อง warp ยังไงอะไรยังไงไปบ้าง โอเค กลับเข้าเรื่องครับ แล้วเราจะไปเวลตรงไหนบ้าง อย่างผมเลเวล9ใช่ไหมไปไหนได้บ้าง โอ้ เพียบเลยครับ เช่นไอ้นี่ก็ได้ครับ ไอ้เต่าทองก็ได้ แต่เต่าทอง AGI เยอะอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เคลมนี่ก็เหมือนกัน AGI เยอะอาจจะไม่ work เท่าไหร่นะครับ ผมมาเนี่ยแหละปลอดภัยสปอร์คือเห็ด หรือว่าอยู่ข้างๆเมืองก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้อง warp ไปไกล คือวอร์มเทลก็ได้ครับ แต่วอร์มเทล AGI ก็เยอะเหมือนกันเนาะ ก็อาจจะไปตีสปอร์ก่อนก็ได้ครับ ผมก็อยู่สปอร์สักประมาณเลเวล20 ก็ได้ครับ 20 เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปไอ้นี่เลยครับ ไปตัวถ้ำพายอนอะพายอน dungeon ชั้นหนึ่งนะ ชั้นหนึ่งก็จะอยู่ได้ยัน 30 กว่าเลยนะครับ ก็ 30 กว่าๆแล้วไปไหน ผมก็ไป Orc ต่อเลยครับ Orc กับ Orc Lady อ่ะผมอยู่นี่ยันเปลี่ยนเลยเพราะว่า monster เยอะมาก เราจะเปลี่ยนอาชีพประมาณเลเวล60อะครับ59 60 อะไรอย่างงี้นะ ตอน job 50 นะ หรือถ้าเกิดใครทนไม่ไหวโห monster แบบมันเยอะไม่พอใช่ไหมคนมันเยอะตามไปด้วยอะไรเงี้ยมีบอสอีกต่างหากบางทีอาจจะแบบว่าเออคนมันเยอะเกินไปก็อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศได้นะครับ เช่นลงไปใน Orc dungeon ก็ได้ สักเลเวลประมาณ 50อ่ะก็ลงไปใน Orc dungeon ได้ เพราะว่า monster แถวนั้นมันก็จะเลเวลประมาณ 50 60 ก็คือ 50 ก็ลงไปได้ หรือจะเปลี่ยนบรรยากาศมาตีไม้โยกเยกก็ได้นะครับ ที่เป็นไม้โยกเยกอะ Greatest General อะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะหรือจะไปตี Wolf ก็ได้ครับ Firebolt แป๊บๆก็ตายอะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนบรรยากาศได้ครับ คืออย่างที่บอกหลักเกณฑ์เดิม สูงกว่าเรา 15 เลเวลและอย่าต่ำกว่าเรา 15 เลเวล ให้อยู่ในช่วงนี้ แล้วมันจะเก็บได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอ 60 เสร็จปั๊บเราก็ไปเปลี่ยนอาชีพเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ไปไหนต่อนะครับ ผมก็จะไปตัวนี้ครับ โหด ผมอยู่ยัน 70 เลยนะ บางคนก็เรียกอะไรนะหนอนดินกระเจียวดินอะไรเออนั่นแหละ <laughs> ผมก็อยู่เนี่ยยัน 70 กว่าเลยนะ 70 กว่าแล้วไปไหนได้อีกของผมอะเนื่องจากผมเล่น wizard เป็นหลักเนี่ย พอผมประมาณ 70อะผมไป Ghost ครับ คือ Ghost อะมันเป็นแกะ ซึ่งผมสามารถไล่เวทน้ำแข็งทีเดียวมันตายได้ไง ผมก็เลยมาอยู่ที่นี่ เพราะนั้นจำไว้นะ เวลาเราจะเก็บเวลอะถึงแม้ว่าเลเวลมันจะได้เยอะก็จริง แต่เราต้องดูด้วยว่าเราใช้เวลาในการฆ่ามันนานไหม ถ้าเกิดว่าเรายิงมันทีเดียวตาย อันนี้โอเคเลย อันนี้แล้วแต่อาชีพนะ บางอาชีพอาจจะยิงทีเดียวตายไม่ได้ก็ต้องลองดู แต่ผมแนะนำเหมือนเดิมว่า ถ้าเกิดเราสามารถจัดการ monster ได้ภายในเวลาอันรวดเร็วอะยังไงมันก็ดีกว่า ตัวที่มันแบบเลเวลสูง EXP เยอะ แต่กว่าเราจะฆ่ามันได้ กว่าเราจะหามันเจออะไรเงี้ย พยายามดูเรื่อง EXP per minute 1 นาทีเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ พยายามดูตรงนี้ด้วยนะครับ ดูตรงนี้ด้วยเพราะนั้นเนี่ยผมก็อยู่ Ghost เนี่ย ตอนนี้ผมก็ 80 แล้ว ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ได้ยาวๆยัน 90 เลยนะครับ แล้วไปไหนต่อ ถ้าเกิดเบื่อแล้ว มันมีหลายที่มากเลยครับที่เราสามารถไปได้ เช่น โพลิงหิน <laughs> โพลิงหินตั้งแต่ 80 ก็มาได้แล้วครับ แต่ว่าใน map โพลิงหินอะเราคลิกเข้าไปดูได้นะคลิกเข้าไปดูได้ ใน map โพลิงหินมันจะมี monster ที่เลเวล100กว่าอยู่ตัวหนึ่งอะคือไอ้นี่แหละเลเวล105 ถ้าเกิดเราอยากจะยิงมันก็คือเราต้องเลเวลเท่าไหร่ 90 ใช่ไหมครับประมาณ 90อะถึงเราจะเริ่มได้ EXP ค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาตอนเลเวลต่ำๆเนี่ย ก็แนะนำให้ตีโพลิงหินเป็นหลัก ตอนที่เลเวล 80 ก็ตีได้แล้วนะครับ 80 ก็ตีได้ แต่จำไว้นะตัวนี้ อันนี้ต้อง 90 นะครับ ถึงจะตีได้ เพราะนั้นก็อาจจะข้ามมันไปก่อนเนาะ ก็โพลิงหินอันนี้ก็ได้ครับ เห็นคนอยู่โพลิงหินยัน 99 ก็มีครับ หรือว่าไป map ที่มัน 90 บวกก็ได้ครับ ใน Grass Hem อ่ะ Grass Hem ก็ได้นะ คือมันจะมีหลาย map เช่น Dark Priest หรืออะไรเงี้ยครับลองค้นหาดูก็ได้นะครับ ในโบสถ์มันก็จะมีที่เขาไปตีกันก็คือ Dark Priest ครับ Dark Priest Level 98 ก็คือตีได้ตั้งแต่เวล 83 ขึ้นไปเลย ยัน 99 เลย Dark Priest ก็ได้นะครับ ก็คือมาที่ตัวสุสานนะครับ มีหลายที่ครับ นอกจากตรงนี้มีอะไรอีกแมกมาก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะไหวกันหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีของอ่ะ คือแมกมาก็ได้นะครับแมกมาก็ได้ยัน100กว่าเลยอ่ะ ได้ครับ เนี่ย lava dungeon อ่ะคือแมกมานะ lava dungeon นะครับ ก็คือตั้งแต่ 95 ขึ้นไปก็ได้ครับ 90 ขึ้นไปก็ได้ แต่ต้องไปเป็นตี้นิดนึงนะ ถ้าไปคนเดียวมันอาจจะลำบากนิดนึงครับ เพราะนั้นในช่วงนี้มันตีได้หลายตัวมากครับ เยอะแยะเลยเห็นไหมโพลิงหินก็ได้นะครับ หรือโพลิงไฟก็ได้นะ แต่โพลิงไฟเลเวล110ครับ ต้องเลเวล95 ขึ้นไปถึงจะไปตีได้ เนี่ยโพลิงหินโพลิงไฟ แล้วก็ไอตัวลาวาใช่ไหมครับ ลงไปตีในลาวาก็ได้ หรือว่าตีมังกรเล็กก็ได้ 90 ได้หมดเห็นไหมครับ ยัน 99 ได้หลายที่แล้วแต่เลย ทีนี้ที่ผมบอกว่าในช่วง closed beta เนี่ยเขามี NPC เปลี่ยนอาชีพโดยที่เราไม่ต้องไปทำ quest ใช่ไหมครับ สามารถกดคุยตรงนี้ได้นะครับ Valkyrie ครับ มีแทบทุกเมืองเลยหา Valkyrie ให้เจอ อย่างพรอนเนี่ยจะอยู่กลางพรเลยอยู่กลางพรเลยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเนี่ยจะมีแค่ใน closed beta เท่านั้นครับ ของจริงคงไม่มีครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามาเพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื่องจากเป็นการทดสอบไง แล้วก็คนเนี่ยเขาไปเปลี่ยนอาชีพเยอะมาก บางคน 7-8 ชั่วโมงยังเปลี่ยนไม่ได้เลย เขาเลยเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ เงื่อนไขคือก็ถึงเวลาเปลี่ยนอาชีพได้เมื่อไหร่ก็ไปเปลี่ยน เช่นเรียน skill ครบใช่ไหม50 job อ่ะ หรือ 40 ก็ได้ครับ การเปลี่ยนอาชีพคลาส1ไปคลาส2เนี่ย job 40 ก็พอก็ได้เหมือนกัน ก็เรียน skill ให้ครบแล้วก็ไปเปลี่ยนอาชีพซะ